สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ วันนี้ ของเปรี้ยวรอบดึก วันนี้ได้ของเปรี้ยวมาจากจันทบุรี มันคือ มะปิง มะปิง คู่คู่กับมะปราง เป็นพี่เป็นน้องกับมะปรางนะคะ อันนี้เราก็ต้อง ต้องเข้าใจ อ่ะ ต่อไป น้ำพริก ผสมไปแล้วนะคะผสมไปแล้ว ใส่ลงไป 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 จริงๆเทหมดทีเดียวก็ได้เนาะ แต่ว่าเพื่อให้ได้อรรถรส หั่นไปแล้วนะ หั่นไปแล้วนะ จำรสชาติมันได้ดีเลยนะคะเนี่ย น้อยไป จะให้แบบ จุดจาดจุดจาด ชื่นใจ มา เป็นพี่น้องกับมะนาวเปล่าเนี่ย อืม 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 ก็ชิวๆ ทำเล่นไปเฉยๆค่ะ ไม่ได้เปรี้ยวอะไรเลย ไม่เปรี้ยวเลยค่ะขอบอก แต่จะกินให้ดูนะคะ เมื่อกี้ทำคือทำฟอร์มไปงั้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ไม่มีความเปรี้ยวเลย ไม่เชื่อเหรอ ลองมากินดูนะ เนี่ย เอาคำใหญ่กว่าเดิมอีก ไม่มีความเปรี้ยวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใหญ่กว่าเดิม เอาตักเพิ่มเข้าอีก ตักเพิ่มมาอีก อืม เอามันพูนๆกันไปเลย อืมนี่นะ จะบอกว่ามันหวาน อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มใน นี่นะคะ อร่อยไม่ได้เปรี้ยวนะคะ เมื่อกี้เมื่อสักครู่เป็นภาพ slow motion นะคะ มันไม่ได้มีอะไรที่แบบ เปรี้ยวไปมากกว่ามากกว่ามะนาวแล้วนะนะ อืม อืม ไม่เปรี้ยวค่ะ
ทำไมมันเปรี้ยวครับแม่
อืมเปรี้ยวเลย